สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นุ้ยจะมาตอบคำถามอย่างหมดเปลือกที่เพื่อนๆถามกันมาเลยค่ะ รวมทั้งทำไมนุ้ยชอบใส่แหวนวงใหญ่ด้วยค่ะ มีเพื่อนๆส่งคำถามมาให้นุ้ยเยอะแยะเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ดีใจมากๆเลย เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเพิ่มขึ้นนะคะ มีคนถามว่านุ้ยเป็นคนจังหวัดอะไรนะคะ นุ้ยเป็นคนจังหวัดกรุงเทพค่ะ และเพื่อนๆนะคะ เป็นคนจังหวัดอะไร พี่นุ้ยเรียนจบมาจากที่ไหนบ้าง เอาตั้งแต่อนุบาลอนุบาลเลยไหม <laughs> โอเค เริ่มต้นที่พระไทยคอนแวนต์นะคะ ที่คลองเตย ไม่รู้ใครรู้จักบ้าง แล้วก็มาต่อที่เตรียมอุดมศึกษาตรงอังรีดูนาง ต่อจากนั้นไปเป็นสาววิศวะค่ะ ไม่น่าเชื่อใช่ไหม ที่พระจอมเกล้าธนบุรีตรงบางมดนะคะ ต่อจากนั้นเนี่ยก็มาเรียนต่อปริญญาโทที่อเมริกาค่ะ ทีนี้อ่ะโยงไปถึงคำถามที่ว่านุ้ยไม่อยู่อเมริกากี่ปีแล้ว นุ้ยมาอเมริกาเนี่ยตอนปี
หนึ่งเก้าเก้าห้า
ค่ะอ่ะลองคำนวณกันนะว่ากี่ปีแล้ว พี่นุ้ยอายุเท่าไหร่ อายุเยอะกว่าหนูแน่นอนเลย <laughs> เอ่อปีนี้ สี่สิบแปด นะคะ ปีหน้าก็จะ สี่สิบเก้า ส่วนแฟนเนี่ยมีคนถามด้วย <laughs> ขอบคุณมากๆ ไปถึงแฟนเลย ก็อายุน้อยกว่านุ้ยหนึ่งปีค่ะ มีลูกไหม ไม่มี ไม่มีนะจ๊ะ ทำงานอะไรที่อเมริกา ตอนนี้เรียนจบมาเนี่ยเป็นสาววิศวะใช่ไหม แต่ว่าเรียนจบ เอ็ม บี เอ ค่ะ แล้วก็ไปทำงานเกี่ยวกับบัญชี แต่ว่าตอนนี้ทำ YouTube อย่างเดียวนะคะน้ำหอมขวดแรกที่ใช้คืออะไร คือของพ่อค่ะ จำได้เลยว่าเดินเข้าไปในห้องนอนพ่อแล้วก็ไปใช้ทุกเช้าเลย ตอนนั้นยังอยู่ประมาณประถมอะแต่ใช้โอเปียมของอีฟแซงอะค่ะ นั่นคือน้ำหอมขวดแรกที่ใช้นะคะ ส่วนน้ำหอมขวดแรกที่ซื้อเองนะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ไปดูคลิปนี้เลยจ้า แล้วก็มีเพื่อนๆอยากให้นุ้ยเปิดคอลเลกชันนะคะ จริงๆนุ้ยมีไม่เยอะอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันละกันนี่อยู่ตรงนี้
ให้ดูหน่อยนึงโอ้ยคือตอนนี้ลิ้นชักแน่นมาก ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหม ก็เป็นประมาณเอ่อ Jo Malone เนาะ เท่านี้ละกัน <laughs> เพราะว่าถ้าให้บอกหมดนี่ยาว
นอกจากน้องๆอยากให้โชว์คอลเลกชันแล้วนะคะ ยังถามว่ามีน้ำหอมกี่ขวดไม่เคยนับค่ะ ขอไม่นับละกันนะคะ น้ำหอมกลิ่นล่าสุดที่ประทับใจนะคะ แล้วก็นุ้ยขอรวมเป็นคำถามเดียวกันเลยนะคะ อีกคำถามนึงคือว่าน้ำหอมใดที่กลิ่นมาแบบเหนือความคาดหมาย นุ้ยก็เลยเลือกอันนี้ค่ะ ซาร่าร่วมมือกับ Jo Malone นะคะ Ebony Wood เนื่องจากว่าราคาถูกแล้วกลิ่นหอมเกินราคามากๆ นุ้ยก็เลยค่อนข้างประทับใจค่ะ จริงๆมันมีหลายกลิ่นที่ช่วงนี้นุ้ยลองแล้วรู้สึกว่าเออมันหอมน่าประทับใจนะคะ แต่ว่านุ้ยเลือกอันนี้เพราะว่าเนื่องจากอ่ะนอกจากหายากที่อเมริกามีเรื่องราวแบบสามีนุ้ยต้องฝากให้เพื่อนจากยุโรปเอามาอะไรเงี้ย คือมันได้มายาก แต่ว่าราคาถูกแล้วก็กลิ่นดีมากๆ อันนี้แนะนำเลยนะ แบรนด์โปรดในดวงใจสามแบรนด์คืออะไรบ้าง ยากอ่ะ เออ เออ Jo Malone เนี่ยคือหนึ่งในนั้น แล้วคิดว่าคงจะเลือกอะไรดีอ่ะ โอ้โห เลือกยากอ่ะ เลือกเลือก Kilian ละกัน คือจริงๆแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่อยากจะลองหลายๆกลิ่น แล้วเท่าที่ลองมาแทบทุกกลิ่นหอมหมดเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นแบรนด์ที่นุ้ยไม่ได้ลองมาเยอะแยะมากมายอ่ะ แต่รู้สึกว่าเออมันมันมี potential ที่ดีมากๆ แบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่นุ้ยชอบนะ ก็คือ Creed ละกัน เพราะว่าแทบทุกกลิ่นคือกลิ่นที่ดมสบาย นุ้ยเป็นคนชอบกลิ่นที่เน้นแบบดมสบายๆง่ายๆ ส่วน Jo Malone ไม่พูดถึงมันเหมือนกับว่ามันเป็นความผูกพันด้วยค่ะ <laughs> น้ำหอมที่เข้ากับบุคลิกนุ้ยนะคะ เอ่อบุคลิกนุ้ยเป็นยังไง นุ้ยรู้สึกว่านุ้ยเป็นคนชอบอะไรที่ออกแนวแบบเรียบหรูดูแพงไม่ผู้ใหญ่เกินไป จริงเป็นคนที่ขี้อายมาก แล้วก็ไม่ไม่ไม่พูดเยอะไม่ชอบพูดเยอะ แต่ว่าค่อนข้างมองโลกในแง่ดีอ่ะเออหัวเราะง่ายไม่ตลกแต่ว่าเป็นคนเส้นตื้นหัวเราะง่ายมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดคนไม่รู้จักจะรู้สึกว่าหยิ่งดูนิ่งๆอะไรประมาณเนี้ยนะแต่จริงๆแล้วขี้อายนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นแล้วพออายุเยอะขึ้น แล้วก็มีคนอยากให้เลือกน้ำหอม Jo Malone ตัวเดียว ถ้าเกิดสมมติเลือกได้จริงๆยากมากนะนุ้ยก็เลยเอามารวมกับข้อนี้ละกัน ว่าเป็น Earl Grey and Cucumber ค่ะนุ้ยรู้สึกว่าตรงกับบุคลิกนุ้ยเป็นกลิ่นที่นุ้ยชอบมากๆด้วย รู้สึกว่าดมไปได้เรื่อยๆไม่เบื่อ ดูออกนิ่งๆเรียบๆหรูๆนิดๆแต่ว่าไม่เยอะอะค่ะ เบาๆสบายๆคือเหมือนกับถ้าได้รู้จักเนี่ยจะยิ่งหลงรักนะคะมีคนอยากให้เลือกน้ำหอมขวดเดียวในชีวิต จริงๆนุ้ยพยายามหลีกเลี่ยงการตอบคำถามแบบนี้มากเลยอะเพราะรู้สึกว่ามันยากยากยาก แต่ว่าอะ ตอบก็ตอบเอาอันนี้ละกัน Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์ ค่ะรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันให้ได้ทุกอารมณ์และนุ้ยคิดว่านุ้ยคงไม่เบื่อ ไม่ว่าจะเป็น performance ที่แบบสุดยอดของเขา กลิ่นที่ถ้าเราอยากจะให้รู้สึกดูแพงดูหรูก็ได้ ดูออกแนวน่ารักก็ได้ แล้วก็ดมไปได้เรื่อยๆให้ความรู้สึก relax นุ้ยรู้สึกว่ามันเป็นน้ำหอมที่ครบทุกสิ่งทุกอย่างที่นุ้ยอยากให้มีจริงๆค่ะ มีคนอยากรู้ว่านุ้ยชอบทานอะไรหรือว่าผลไม้อะไรเป็นพิเศษไหม จริงๆมีคนชอบทานมะม่วงดิบเปรี้ยวๆมาก แต่ที่อเมริกามันหาไม่ได้นะที่อร่อยๆ ถ้าเป็นผลไม้ของฝรั่งนะ ตอนนี้คงยกให้เป็นเนคทารีนะคะ ที่ตอนนี้แบบคลั่งชอบกินมากเนคทารีนะคะ ส่วนอาหารชอบอาหารไทยที่สุดแล้วค่ะ ลองมาก็อาหารญี่ปุ่นเนาะ อยากทราบว่าทำไมจมูกคุณนุ้ยรับกลิ่นได้ดีมาก สามารถแยกแยะกลิ่นได้ดีขนาดนี้ มีปัญหาเวลาเจอกลิ่นเหม็นไหม นึกว่าเวลาเจอกลิ่นเหม็นนี่น่าจะมีปัญหาทุกคนนะคะ <laughs> ส่วนจมูกทำไมจมูกดี เกิดปีหนูกินหนูเกี่ยวไหมหนูชอบดม เอ่อ ก็ นุ้ยคิดว่าเพราะว่าชอบดมค่ะนิสัยเป็นคนชอบดมอยู่แล้ว แล้วก็พอมาสนใจเรื่องน้ำหอมก็เลยพยายามที่จะศึกษาให้มากขึ้น ก็ไม่แน่ใจว่าจมูกดีไหม แต่มันก็ว่ามีความพยายามละกัน <laughs> ที่จะศึกษานะคะ หากเอาอาหารมาทำเป็นน้ำหอมอาหารชนิดนั้นคืออะไรสำหรับคุณนุ้ยครับ เอ่อ อาหาร จริงๆนะ นึกถึงต้มยำกุ้งกลิ่นคาลานะคะของ Parfums de Marly รู้สึกเขาเป็นกลิ่นที่เปรี้ยวเผ็ดคือแซ่บๆลายๆนิดนึงอ่ะนึกก็เลยจะนึกถึงต้มยำกุ้งค่ะ ทำไมถึงสามารถหาเวลได้มากบางอันเป็นกลิ่นแปลกหายาก ส่วนใหญ่ก็คือขอเวลาเราซื้อน้ำหอมก็คือขอ ไม่ซื้อน้ำหอมก็ขอมีซื้อเองด้วยนะคะ เขามีขายเป็น Discovery Set ก็ซื้อแบบนั้นมาลองทำไมชอบสวมแหวนวงใหญ่ๆ อันนี้ไม่รู้ว่าอยากรู้จริงเปล่า <laughs> แหวนแต่งงานไม่ใช่ แต่ว่าก็บอกแล้วกัน เพราะว่าอยากให้คนเห็น ใส่วงเล็กคนไม่เห็น <laughs> ถ้าเพื่อนๆไปดูคลิปก่อนหน้านี้นุ้ยมีใส่แหวนวงเล็กๆเหมือนกัน ไม่มีใครทักเลยเนี่ย พอใส่แหวนวงใหญ่แล้วคนทักไง ถ้าเปลี่ยนจากคำทักทาย สวัสดีจากวอชิงตัน พี่นุ้ยจะเปลี่ยนเป็นอะไรคะ สวัสดีจากอเมริกามั้งคะ ตอนที่นุ้ยไปญี่ปุ่นนุ้ยจะบอกว่าสวัสดีจากโตเกียวค่ะ แล้วแต่สถานที่ที่ไปเลยนุ้ยก็จะสวัสดีจากที่นั่นนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ใช่วอชิงตันก็คงจะเป็นสวัสดีตามที่ที่นุ้ยอยู่ตรงนั้นนะคะ ถ้าสมมติอยู่ไอดาโฮคงสวัสดีจากไอดาโฮค่ะ นอกจากน้ำหอมแล้วนุ้ยยังสนใจสะสมอะไรอย่างอื่นอีกไหมครับ จริงๆนุ้ยถือว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนสะสมน้ำหอมนะคะ ถือว่าตัวเองชอบละกัน แล้วก็ซื้อที่ชอบหรือไม่ก็ซื้อตามความอยากอะ่ะ อืม แต่ไม่ได้สะสมอะ่ะ นุ้ยไม่ถือว่าตัวเองเป็น collector ค่ะ นุ้ยยังไม่ถึงเลเวลนั้นนะ ส่วนชอบอะไรอย่างอื่นไหม เยอะแยะเลย เดี๋ยวไปดูพร้อมกัน
ที่ตามภาษาผู้หญิงนะคะ ก็คือชอบเสื้อผ้า <laughs> ก็จะมีพอสมควรนะคะ นี่ห้องเสื้อผ้านุ้ยนอกจากเสื้อผ้าแล้วก็ก็ชอบกระเป๋าค่ะ <laughs> และรองเท้า <laughs> เหมือนผู้หญิงทั่วไปจริงๆ
นุ้ยหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ได้รู้จักตัวตนนุ้ยมากขึ้น ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับกำลังใจค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย